ทีมสุดท้ายทดสอบทั้งสองทีมแล้ว เดี๋ยวรู้กันครับ เป็นทางด้านของโนนใหญ่เป็นฝ่ายทำเกมเสิร์ฟแล้วกันครับ บอลละเอาละ โอ้ แม่มีตาข่ายเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วครับ แต้มแรกเป็นทางด้านของบ้านเลาะครับ 1-0 โอ้ คราวนี้ไม่พลาดแล้วครับแม่ เปิดเสิร์ฟมาจนได้ครับทางด้านของโนนใหญ่ 1 เท่ากัน เกมเองศักดิ์ศรีมาแล้วครับทางด้านของโนนใหญ่กับบ้านเลาะครับ รอบสี่ทีมสุดท้าย โอ้ เผลอไม่ได้ครับแม่ 2-1 โนนใหญ่เป็นฝ่ายทำเกมเสิร์ฟกันได้ เสิร์ฟ พยายามรับเสิร์ฟแรกก็ไม่ไหวแล้วครับจังหวะนี้ 3-1 ชมบรรยากาศสดๆ ครับ ท่านผู้ชมอยู่ในประเทศไทยนะครับ ขอบคุณท่านชมเชียร์ ขอบคุณครับท่านยอดสิทธิ์ ตำรวจใส่เป็นตำรวจสาวสิทธิ์ครับ โอ้ มาไม่เอาไม่อยู่เหมือนกันครับ พยายามที่จะงัดแล้วก็หมายเลข 10 ทางด้านของบ้านเลาะครับ สกอร์ไหลไปเป็น 4-1 โนนใหญ่เสิร์ฟต่อครับ เสิร์ฟมา คราวนี้ออกไปเองครับ